รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อุทยานแห่งชาติเดนทรีเป็นพื้นที่ธรรมชาติอีกจุดหนึ่งซึ่งปองพลและทีมงานใช้เวลาเก็บภาพถึงสามวันแต่ก็เต็มไปด้วยความน่าทึ่งทั้งจากพื้นป่าฝนที่สมบูรณ์และมีความแตกต่างจากป่าฝนในอุทยานแห่งชาติจุดอื่นที่ไปถ่ายทำที่สำคัญคือแนวคิดในการบริหารจัดการโดยเฉพาะการออกแบบเส้นทางศึกษาธรรมชาติซึ่งทำได้อย่างสวยงามลงตัวไม่รบกวนสิ่งแวดล้อมทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเรียนรู้คุณค่าของมรดกโลกแห่งนี้ได้อย่างใกล้ชิด เรื่องเล่าข้ามโลกวันนี้เสนอตอนอุทยานแห่งชาติเดนทรีครับ
สวัสดีครับ การทำงานในรัฐควีนส์แลนด์เป็นเวลาสองสัปดาห์ กลายเป็นทริปที่มีความตื่นเต้นน้อยที่สุด เพราะว่าพื้นที่ที่นี่ไม่ได้เป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าเด่นๆ เหมือนกับในทวีปแอฟริกา เพราะฉะนั้นวันไหนที่มีโปรแกรมถ่ายภาพจิงโจ้วอลลาบีหรือลงเรือเพื่อไปถ่ายภาพจระเข้น้ำกร่อย ทีมงานก็จะมีความคึกคักเป็นพิเศษครับ เพราะว่าถือว่าเป็นความท้าทาย แต่ถ้าวันไหนต้องไปเดินอยู่บนเทรลหรือแบกกล้องอยู่บนเส้นทางศึกษาธรรมชาติ โดยมีเป้าหมายถ่ายภาพสภาพทั่วไปที่เห็นอยู่ ก็จะเป็นวันทำงานที่มีความเงียบครับ แต่แหล่งธรรมชาติเหล่านี้กลายเป็นความแปลกใหม่เมื่อนำมาเช็คภาพที่กรุงเทพ เพราะว่าพื้นป่าหลายรูปแบบนี้ได้รวมอยู่กันอยู่ติดกันจนกลายเป็นอาณาเขตบริเวณที่ใหญ่มากครับ และด้วยพื้นป่าที่มีอาณาเขตบริเวณกว้างใหญ่ทำให้พื้นป่าแห่งนี้ในรัฐควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลีย ได้รับประกาศให้เป็นพื้นที่มรดกโลกทางธรรมชาติ วันนี้ผมจะเล่าถึงการทำงานส่วนหนึ่งในผืนป่าที่เป็นมรดกโลกที่มีชื่อว่าอุทยานแห่งชาติเดนทรีอุทยานแห่งชาติเดนทรีเป็นพื้นที่ธรรมชาติทางทิศเหนือของรัฐควีนส์แลนด์ มีขนาดกว้างใหญ่กว่า เจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร และเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกเวททรอปิกส์ การทำงานที่นี่ต้องใช้เวลาถึง สาม วัน นั่งรถและลงไปเดินสำรวจตามจุดต่างๆ ลักษณะเด่นของเดนทรีคือเป็นผืนป่าฝนที่เต็มไปด้วยลำคลองสายเล็กๆจำนวนมาก สายน้ำเหล่านี้ทำหน้าที่หล่อเลี้ยงและให้ความชุ่มชื้นแก่พืชพันธุ์ทั่วทั้งผืนป่า
Wet season.
วันแรกของการนั่งรถสำรวจไปรอบๆจึงได้แวะถ่ายภาพลำคลองสายหนึ่งระหว่างทาง วันนี้เป็นเช้าวันแรกที่คณะของเราจะออกสำรวจอุทยานแห่งชาติเดนทรีซึ่งเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติของออสเตรเลีย อุทยานแห่งนี้มีชื่อทั้งว่ามีจระเข้ น้ำกร่อย ซึ่งมีขนาดใหญ่โตมากแล้วก็จะมีอยู่ทุกแม่น้ำ ในเขตอุทยานนี้ขณะนี้ผมยืนอยู่บนสะพานที่ข้ามแม่น้ำสายหนึ่ง ก็บอกที่นี่ก็มีจระเข้เคยพบจระเข้เหมือนกัน ลำคลองที่มีอยู่ทั่วอุทยานแห่งชาติเดนทรีได้สร้างระบบนิเวศให้กับพืชริมน้ำขึ้นเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นลักษณะที่แตกต่างจากอุทยานแห่งชาติอื่นๆแม้ว่าอยู่ในเขตมรดกโลกเหมือนกัน เก็บภาพแม่น้ำได้ราวสิบห้านาทีก็เดินทางกันต่อ วันแรกนี้ผมและทีมงานต้องนั่งรถย้ายจุดถ่ายทำราว สี่ถึงห้า แห่ง นี่คือหนึ่งในเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติซึ่งทางอุทยานได้สร้าง ขึ้นมาก็ทำให้ผู้ที่มาชมเนี่ยครับสามารถเดินชม พันไม้ต่างๆ ที่นี่นี่เราเดินผ่านต้นไทรท่านจะเห็นว่า ต้นไทรเนี่ย นี่รากมัน ปล่อยลงมาที่จะครอบคลุมต้นไม้เดิม ที่เราตั้งฉายาว่านักฆ่าแห่งพงไพรนี่แหละครับ ที่เรามาเดินบนทางเดินนี้เพราะว่าไกด์เขาบอกว่า เรามีโอกาสได้พบ นก เด่นของที่นี่คือนก Southern Cassowary ซึ่งพบเฉพาะที่ทางตอนเหนือของรัฐควีนส์แลนด์เท่านั้น เขาบอกเคยพบที่เนี่ยสามตัวแล้วก็มีลูกด้วยเรากำลังจะเดินไปตามเส้นทางนี้ก็หวังจะได้พบบ้างครับ เดินบนเส้นทางสำรวจธรรมชาติแห่งนี้ ไม่นานก็พบทางเดินที่สร้างขึ้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินสำรวจได้อย่างสบายและไม่รบกวนธรรมชาติ ไม่นานก็พบแหล่งที่มาของความชุ่มชื้นที่เกิดขึ้นในผืนป่าเดนทรี นั่นคือพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยต้นโกงกางและพืชน้ำนับร้อยชนิด พื้นที่ชุ่มน้ำเหล่านี้นอกจากจะช่วยสร้างความชุ่มชื้นและเป็นที่อาศัยของพืชน้ำจำนวนมากแล้ว ยังสร้างระบบนิเวศที่แตกต่างจากป่าส่วนอื่นและแตกต่างจากระบบนิเวศริมลำน้ำอีกด้วย ซึ่งกลายเป็นความหลากหลายของผืนป่าเดนทรีที่ไม่เหมือนกับมรดกโลกเวททรอปิกส์ส่วนอื่น การเปิดพื้นที่ส่วนหนึ่งให้คนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติต้องชื่นชมวิธีคิดในการบริหารจัดการพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงนี้เขามีตัวอย่าง และคำอธิบาย ของ ต้นโกงกางแดงหรือ Red Mangrove ที่อยู่รอบๆนี่นะครับ ซึ่ง พวกนี้รากพวกนี้เนี่ยจะช่วยยึด ต้นโกงกางให้อยู่กับพื้นดินเมื่อเวลาน้ำขึ้นหรือลมแรงก็จะยึดพวกนี้อยู่ แล้ว ต้น โกงกางแดงเนี่ยนะครับก็จะออกผลออกมาแล้วเมื่อหล่นลงไปที่พื้นดินก็จะเติบโตก็จะเกิดขึ้นมาอีก นี่คือคุณสมบัติพิเศษของต้นโกงกางแดงซึ่งนี่เขาทำทางเดินไว้ดีมากครับ เนี่ยเราเดินตามทางเดินเนี่ย แวดล้อมไปด้วย ป่าโกงกางเลยผมใช้คำว่าป่าเพราะมองไปทางไหนก็เต็มไปด้วย ต้นโกงกางแดงทั้งนั้นครับ ป่าโกงกางส่วนใหญ่ในประเทศไทยจะพบมากในพื้นที่ริมชายฝั่งทะเล ซึ่งมีต้นไม้รากยาวเหล่านี้จะทำหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดิน ไม่ให้พังทลายจากการกัดกร่อน และมีบางส่วนที่เติบโตจนเป็นป่าโกงกางที่สมบูรณ์อยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำแต่ก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ห่างจากทะเล ส่วนป่าโกงกางที่เดนทรีเติบโตในแหล่งน้ำจืดห่างจากชายฝั่ง สร้างระบบนิเวศเฉพาะตัวให้กับพืชและสัตว์น้ำขนาดเล็กจำนวนมาก ท่านผู้ชมครับ อุทยานแห่งชาติเดนทรีหรือเดนทรี National Park เป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกที่มีชื่อว่า Wet Tropics ผมต้องขอชมการบริหารจัดการของมรดกโลกแห่งนี้ หรือแทบทุกแห่งของออสเตรเลีย ซึ่งเขาเน้นมากเลยตามหลักเกณฑ์ของยูเนสโก ทุกแห่งเนี่ยครับจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ มีมากมายหลายแห่งแล้วแต่เราจะจะเลือกเดิน ขณะนี้นี่ไกด์พาผมมาที่จุดนี้ ดูบูจิบอร์ดวอล์ก ตรงนี้มีเส้นทางเดินประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร หรือ หนึ่ง กิโลกว่า ก็จะผ่านป่าสามประเภทด้วยกัน คือป่าฝน บริเวณบึง แล้วก็ป่าโกงกาง เราก็จะได้เห็นสภาพของป่าทั้งสามชนิด ตลอดจนสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่าการเดินบนเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนี่ย ทุกคนก็สามารถเดินได้ เด็กเล็กผู้ใหญ่เดินได้ เพราะว่าไม่มีสัตว์ที่เป็นอันตราย แต่ยกเว้นนกชนิดหนึ่งครับ ซึ่งมีชื่อว่า Southern Cassowary ซึ่งเราก็มีภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมบ่อยครั้งเหมือนกัน นกนี่ตัวใหญ่มากครับ เมตรกว่า แล้วก็จงอยปากนี่แข็ง เขาก็บอกว่าเวลาเข้าใกล้เนี่ยต้องระวังนะ เพราะถ้าเกิดนกตัวนี้อารมณ์ไม่ดีเนี่ย เข้ามาจิกเราได้ แล้วก็เล็บเท้าของเขาเนี่ยแหลมคมครับ ใช้จิกด้วยอีกทีเหมือนกัน ใช้ตบเอา มันก็ต้องระวัง เมื่อเห็นนกแคสโซวารีนี่ซึ่งสวยงามนะ ทุกคนเห็นก็อยากจะถ่ายรูป อยากจะเข้าไปใกล้ๆ บางคนก็อยากจะไปลูบคลำแต่ว่านั่นนะอันตราย เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง ซึ่งเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนี่ยเราก็เดินมาหลายจุดนะ และยังมีอีกครับ แต่ละแห่งก็มีจุดเด่นของแต่ละที่ไปฉะนั้นติดตามไปชมบอร์ดวอล์กอันนี้กับเราครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติดูบูจิ ปกคลุมด้วยพืชยืนต้นอายุนับร้อยปี สร้างร่มเงาและสร้างความชุ่มชื้นให้กับพืชพันธุ์ด้านล่าง เป็นจุดเด่นของป่าฝนแห่งนี้ วันนี้เจอแมงมุมขนาดใหญ่มีชื่อว่า Golden Orb Web Spider แมงมุมชนิดนี้ไม่ใช่สัตว์ถิ่นเดียวแต่พบมากที่สุดในอุทยานแห่งชาติเดนทรี ขนาดลำตัวรวมแขนขายาวราวสามนิ้วทำให้มันดูน่าเกรงขามสำหรับเหยื่อซึ่งเป็นแมลงขนาดเล็ก แต่ประสิทธิภาพในการล่าเกิดจากความเหนียวของเส้นใยสีทองซึ่งมีความแข็งแรงมาก เป็นอาวุธชั้นดีที่ธรรมชาติมอบให้พวกมันเพื่อหาอาหารไว้ดำรงชีวิต เราจะพบ Golden Orb Web Spider ได้จากต้นไม้แห้งที่ตายแล้วเนื่องจากจะทำให้พวกมันห่างจากศัตรูทางธรรมชาติเช่นนกชนิดต่างๆที่มักจะหากินตามต้นไม้ที่ยังเขียวขจีและมีชีวิต ท่านผู้ชมครับ เนินดินที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เป็นเนินขนาดใหญ่นะฮะ ไกด์เขาบอกว่าเนี่ยไม่ใช่เนินดินธรรมดาอันนี้คือรังของไก่ต๊อกตีนสีส้ม ซึ่งมีอยู่ที่นี่ เมื่อกี้เราก็ได้ถ่ายภาพ ไก่ต๊อกชนิดนี้ไปแล้วนะครับผมก็ไม่เคยเห็นเพิ่งได้เห็นครั้งนี้นะครับ แล้วพอเห็นรังของมันเนี่ยเขาบอกรังเนี่ย หลายสิบปีนะ ถ้าเจ้าของรังเดิมตายไปตัวอื่นก็มาใช้รัง ที่นี่และนกชนิดนี้มันจะอยู่เป็นคู่ เมื่อกี้เราเจอตัวหนึ่งข้ามทางเดินไปแล้วก็ส่งเสียงเรียกตัวเมียแล้วก็กลับมามาคุยหาอาหาร ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอาหารที่เขาหาเนี่ยเพื่อจะนำมาป้อนลูกที่อยู่ในรังหรือเปล่า ผมและทีมงานถ่ายภาพไก่ต๊อกตีนสีส้มได้จำนวนหนึ่ง และเป็นเพียงตัวเดียวจากการเดินบนเส้นทางสำรวจธรรมชาติดูบูจิแต่ก็ยังได้เห็นลักษณะของการคุ้ยหาอาหารตามพื้นดินซึ่งยังอุดมสมบูรณ์ในผืนป่าฝนแห่งนี้ ยังมีเวลาอีกนิดหนึ่ง ก็จะเล่าถึงเส้นทางศึกษาธรรมชาติอีกเส้นหนึ่งครับซึ่งเป็นแหล่งปลูกพืชอาหารสำหรับนก Southern Cassowary ท่านผู้ชมครับ ผมและทีมงานได้เดินทางมาถึงเส้นทางศึกษาธรรมชาติเส้นทางหนึ่ง เส้นทางนี้มีชื่อเป็นภาษาพื้นเมือง เรียกว่าจินดาลบา ซึ่งชาวพื้นเมืองที่อยู่ที่นี่ชาวอบอริจินเป็นคนตั้งชื่อนี้ที่เคยเป็นป่าของเขา ตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเดนทรีมรดกโลกของออสเตรเลีย เส้นทางนี้ก็มีประมาณ มีอยู่สองเส้นทางนะเจ็ดร้อยเมตร กับ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร ก็ให้เลือกเอา ในสถานที่นี้เนี่ย เขาจะเน้นไปที่ การปลูกพันธุ์พืชพื้นเมือง ที่ขึ้นอยู่ที่นี่เพราะว่าพันธุ์พืชพื้นเมืองเนี่ยเป็นอาหารของนกที่สำคัญของที่นี่คือนก Southern Cassowary Cassowary นี่กินเบอร์รี่ชนิดต่างๆเนี่ยนะครับ ร้อยกว่าชนิด แต่ว่าเขาก็มีสวนปลูกป่า เมื่อนก cassowary กินพวกเบอร์รี่ไปแล้วเมื่อเดินไปตามไหนก็จะถ่าย นะถ่ายก็เหมือนช้างที่บ้านเราแหละครับ เมื่อถ่ายเสร็จ พวกเบอร์รี่ซากเบอร์รี่เหล่านั้นก็จะ เกิดขึ้นมา อีก ก็ทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปถึงขั้นเกิดป่าขึ้น และป่านี้ก็คือ เป็นแหล่งสะสมอาหาร ของนกคาสโวรีและก็นกชนิดอื่นๆ เพราะว่าเบอร์รี่เนี่ย เป็นผลไม้พื้นเมืองซึ่งไม่เฉพาะนกคาสโวรีจะกินเท่านั้น นกชนิดอื่น นะสัตว์ชนิดอื่นก็กินด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือประโยชน์ของผืนป่า ผืนนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูเส้นทางศึกษาธรรมชาติจินดาบ้ากันครับ ไปกับผมครับ เดินเข้ามาในเส้นทางศึกษาธรรมชาติจินดาลบ้าพบว่านอกจากพันธุ์พืชที่เติบโตเต็มผืนป่าแล้วสิ่งที่ทำให้ประทับใจมากก็คือการออกแบบเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ในการมาเยือนเดนทรี National Park ซึ่งเป็นมรดกโลกของออสเตรเลียเนี่ย ที่ผมประทับใจมากที่สุด สิ่งหนึ่งก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ซึ่งเขาเรียกว่าบอร์ดวอล์ก เขาทำทางเดินเขายกสูงขึ้นจากพื้นดินเนี่ย ประมาณ ห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรแล้วแต่ ภูมิประเทศ แล้วก็ทอดยาวไปรอบเลยนะครับ เส้นทางเดินเนี่ยบางเส้นทางก็สองกิโลมั่ง หนึ่งกิโลมั่ง เจ็ดร้อยเมตรมั่ง แล้วแต่เขาก็นำเส้นทางเนี่ยครับผ่านสิ่งที่น่าสนใจผ่านพันไม้ต่างๆ ผ่านป่าชนิดต่างๆ บางเส้นทางเนี่ยผ่านป่าสามชนิดด้วยกันในพื้นที่ติดต่อกันเนี่ย ก็ทำให้เห็นข้อแตกต่างของพันไม้แต่ละชนิดทำไมถึงเกิดขึ้น สิ่งที่ทางอุทยานของเขาเนี่ยต้องการเน้นก็คือว่า พืชพันธุ์พวกนี้เลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็เลี้ยงชาวพื้นเมืองมาเป็นเวลาหลายพันปี แล้วก็เลี้ยงสัตว์ป่าที่อยู่ในนี้ติดต่อกันมาเป็นเวลาผมว่าเป็นล้านปีครับ ก็อยู่มา นี่คือป่าฝน ของออสเตรเลีย ออสเตรเลียนี่เป็นประเทศหรือทวีปที่กว้างใหญ่มาก แต่ป่าฝนเนี่ยมีเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับ แต่ สองเปอร์เซ็นต์ ของทวีปออสเตรเลียก็ถือว่ามากนะ มากเลย เขาก็พยายามจะรักษาสิ่งนี้ไว้ เพราะว่านอกจากป่าฝนแถวบ้านเราแล้วแถวเอเชียแล้วเนี่ย ที่ออสเตรเลียก็มีป่าฝน แต่ที่แปลกแตกต่างกันก็คือสัตว์ป่าของในป่าฝน หรือป่าดงดิบของบ้านเรานั้น ไม่เหมือนกับของที่นี่ และสัตว์ของที่นี่ที่บ้านเราก็ไม่มีเช่นเดียวกัน ก็แตกต่างกันครับ เพราะว่ามันอยู่ ไกลกันมาก ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นเส้นทางเดินเนี่ย ลักษณะการก่อสร้างเนี่ยนะครับ เขาก็ดูบางแห่งก็ทำด้วยไม้ แล้วก็มี แท่งอลูมิเนียมวางพาดเพื่อกันลื่น บางแห่งเนี่ยที่มีฝนตกลงมามากเขาก็ทำเป็นพื้นอลูมิเนียมทั้งหมดเลย นะเพื่อไม่ให้ลื่นและให้น้ำเนี่ยไหลลงสู่ พื้นดินได้ ก็แสดงว่าในการสร้างทางเดินศึกษาธรรมชาติของที่นี่เนี่ย เขาศึกษา เขาศึกษาว่าควรจะใช้วัสดุอะไร แล้วก็เส้นทางเป็นอย่างไร อย่างเส้นทางนี้นะครับเขาเตือนไว้เลยเขามีป้ายข้างหน้า เขาบอกว่าค่อนข้างชัน แต่ชันของเขาเนี่ยไม่ใช่ชันแบบบ้านเรานะฮะเราไม่ต้องไปปีนเขาเองนะลื่นตกลงมาชันของเขาหมายความว่าเป็นขั้นๆเป็นระดับเนี่ย หลายขั้นด้วยกัน นั่นคือความหมายว่าชันของเขานะแต่เป็นเป็นเป็นขั้นๆทำให้เดินดูได้สะดวก นี่แหละครับท่านผู้ชม เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ของอุทยานแห่งชาติเดนทรี วันนี้ได้เล่าถึงความสมบูรณ์ส่วนหนึ่งของพื้นที่ซึ่งเป็นมรดกโลกของประเทศออสเตรเลียซึ่งมีซึ่งน่าทึ่งครับเพราะมีทั้งความหลากหลายทางธรรมชาติและการบริหารจัดการซึ่งทำได้ดีสมกับศักดิ์ศรีของความเป็นมรดกโลก วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ